3 คู่ติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ด้วยกันกับผมเช่นเคยกับ ไทม์แอนฟิลด์ ครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่1ธันวาคมแล้วครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นเดือนใหม่ครับคุณผู้ชมครับกับสิ้นปีครับคุณผู้ชมครับจะทิ้งท้ายปีเก่ากันแล้วครับคุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่ได้เปิดใจเข้ามาในกลุ่มครอบครัว VP ของ ไทม์แอนฟิลด์ ครับคุณผู้ชมครับเรียนเชิญเข้ามาในกลุ่มครอบครัวนะครับ @tm09 ครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมมากมายครับอยู่ในนั้นครับคุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วรับไปเลยครับหนังสือ1เล่มครับคุณผู้ชมครับหนังสือราคาฟุตบอลครับเอาไปศึกษาเป็นอาวุธลับนะครับให้กับคุณผู้ชมเองนะครับรวมไปถึงเสื้อฟุตบอลนะครับหรือว่าจะเป็นแก้วเยติลำโพงบลูทูธนะครับคุณผู้ชมครับมีให้กับพี่ๆที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันทุกๆท่านครับคุณผู้ชมครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเช่นเคยครับวันนี้3คู่ติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับฟังบทวิเคราะห์กันครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันเลยครับว่าวันนี้3ตัวติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ครับวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่ผมหยิบยกขึ้นมาวันนี้พรีเมียร์เตะด้วยกัน4คู่ครับคุณผู้ชมครับหยิบยกมาด้วยกัน3คู่นะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้จะเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับพบกับทางด้านของเอฟเวอร์ตันครับคุณผู้ชมครับด้วยการเปิดตัว 0.5-1 นะครับบ่อน้ำอยู่ที่ 0.73 นะครับ1ช่วงตัวบ่อน้ำอยู่ที่น้ำล้น 2.5-3 over score นะครับต้องการ3ประตูอิ่มครึ่ง4ประตูอิ่มเต็มนะครับแต่ถ้า 2.5 นะครับน้ำแห้งๆอยู่ที่ 0.77 นะครับ3ประตูอิ่มเลยนะครับคูณเสมออยู่ที่ 3.94 นะครับกดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอยู่ที่ 1.54 นะครับมีโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะราคานี้ค่อนข้างมากนะครับกดเอฟเวอร์ตันชนะอยู่ที่ 5.050 นะครับซึ่งโอกาสตรงนี้น้อยเหลือเกินนะครับเอาเรามาดูผลงานนะคุณผู้ชม ผลงานคู่นี้ครับจากการเจอกันมาโอ้โหเจอกันมาเยอะจัดเลยนะครับ5เกมที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับที่ทำได้ดีกว่ามาตลอดนะครับจาก5เกมที่เจอกันมาให้หลังเนี่ยนะครับแมนยูเก็บได้5เกมเลยนะครับก็ถือว่า 100% เต็มนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกันในปีที่ผ่านมาในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ครับที่เอาชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ 2-0 และ 3-0 นะครับส่วนหน้าของผลงานครับคุณผู้ชมครับ5เกมที่ผ่านมานะครับของทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาได้ชัยมา3เกมเสมอไป2เกมนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโบโดกริมนะครับในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับลูกทีมของรูเบนอโมริมก็เอาชนะไปได้3-2นะครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่าง เอฟเวอร์ตันครับคุณผู้ชม5เกมที่ผ่านมานะครับผลงานก็ยังกระท่อนกระแท่นนะฮะก็แพ้น้อยนะครับแต่ว่าก็หาชัยเจอยากเหลือเกินนะครับจาก5เกมพวกเขาได้ชัยมาแค่เกมเดียวเสมอไปถึง3เกมและพ่ายแพ้มา1เกมนะครับสำหรับทางด้านของเอฟเวอร์ตันนะครับตารางคะแนนนะครับตอนนี้ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่12ของกลุ่มตารางนะครับแข่งไปแล้ว12เกมชนะ4เสมอ4และแพ้4ก็เรียกได้ว่าครบรถจริงๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่16คะแนนนะครับในขณะที่ด้านของเอฟเวอร์ตันเองนะครับแข่ง12นะครับชนะไปแค่2พ่ายแพ้ไป5และเสมอไป5เกมนะครับคุณผู้ชมครับ รูปทีมของรูเบนนะครับก็ดูแล้วจัดจ้านกว่านะครับถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้เนี่ยผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับพวกเขาก็ยังหาจุดยืนยังไม่เจอนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ่ายเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับสายเลือดของรูเบนอมริมนะครับมาดูกันว่ารูเบนเนี่ยจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากขนาดไหนวันนี้เนี่ยก็ยังมองว่า อันนี้ชอบส่วนตัวเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ยังมองว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองคืนมาได้บ้างแหละไม่มากก็น้อยนะครับหลังจากที่เราดู2เกมที่ผ่านมานะครับก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีพอสมควรนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้ 0.5-1 ข้อแม้1ประตูอิ่มครึ่ง2ประตูอิ่มเต็มนะครับมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้จะเก็บ3แต้มได้นะครับเลือกเชียร์มาฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในติดดาวคู่ที่1กันครับไปลุยกันต่อกับติดดาวในคู่ที่2ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับลูกทีมของอุนไนเอเมเร่ครับคุณผู้ชมด้วยข้อแม้นะครับวันนี้เชลซีต้องการ 0.5-1 นะครับ1ประตูอิ่มครึ่ง2ประตูอิ่มเต็มนะครับความได้เปรียบวันนี้ตกอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีอยู่แล้วแน่นอน 100% นะครับพวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับส่วนด้านของ over score นะครับจากการเปิดตัว3ช่องตัวอยู่ที่ 0.77 นะครับบ่อน้ำแห้งๆนะครับ3-3.5 บ่อน้ำอยู่ที่น้ำเต็มน้ำล้นนะครับพูนเสมออยู่ที่ 3.96 นะครับกดทางด้านของเชลซีชนะอยู่ที่ 1.73 นะครับกดทางด้านของแอสตันวิลล่าชนะอยู่ที่ 3.95 นะครับผลงานครับคุณผู้ชม คู่นี้นะครับจากการเจอกันมา5เกมที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านของเชลซีนะครับได้ชัยมา1เกมแอสตันวิลล่าได้ชัยมา2เกมเสมอกันไป2เกมนะครับ ปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วนะครับ2เกมไปกลับนะครับก็เป็นเชลซีที่เก็บชัยไปได้1นะครับเสมอกันไป1เกมโดยที่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เอเวอร์ตันเองไม่เคยเอาชนะทางแอสตันวิลล่าขออภัยครับไม่เคยเอาชนะทางด้านของเชลซีได้เลยนะครับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับในขณะที่ผลงานครับคุณผู้ชมครับผลงานของเชลซี5เกมที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้ดีนะฮะ5เกมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยได้ชัยมา3เกมเสมอไป2เกมนะครับนัดล่าสุดก็ไปเยือนในด้านของไฮเดนไฮม์ครับในฟุตบอล ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเอาชนะไปได้2-0นะก็ถือว่าเปิดตัวมา1ช่วงตัวก็อิ่มนะครับใครไปเชลซีในนัดล่าสุดนะครับอิ่มเลยนะครับนัดก่อนหน้านั้นนะครับในลีกนะครับเอาชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มา 2-1 นะครับเสมออาร์เซนอล 1-1 อย่างสุดมันนะครับได้ชัยเหนือทางด้านของ FC นัวนะครับ 8-0 นะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา1-1นะครับถือว่าผลงานดีนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีในขณะที่ทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับโอ้โหเกมเยือนไม่ดีนะคุณผู้ชมครับแอสตันวิลล่า5เกมที่ผ่านมายังหาชัยไม่เจอนะครับโอ้ลูกทีมของอุนไนยังหาชัยไม่เจอนะครับ5เกมที่ผ่านมาพ่ายแพ้ไป3เกมเสมอมา2เกมถือว่า 5 เกมให้หลังเนี่ย แอสตันมีปัญหาในแดนรุกในแดนรับค่อนข้างมากนะครับมีปัญหาในแดนรับค่อนข้างมากเลยนะครับมาดูกลุ่มตารางคะแนนณเวลานี้หน่อยฮะ ตอนนี้เนี่ยนะครับเชลซีแข่งไปแล้ว12นะฮะได้ชัยมา6เสมอไป4พ่ายแพ้ไปแค่2เกมเท่านั้นนะครับเกาะอยู่ใน top 4นะครับมีอยู่22คะแนนนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีฤดูกาลนี้ก็ผลิตสกอร์ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ23ประตูไปแล้วนะครับเฉลี่ยแล้ว2ประตูต่อ1เกมในขณะที่ด้านของแอสตันวิลล่า12เกมที่ผ่านมานะครับได้ชัยมา5พ่ายแพ้ไป3นะครับแล้วก็เสมอไป4นะครับมีอยู่19คะแนนนะครับโอ้โห19 19หมดเลยได้19เสีย19แล้วก็มีอยู่19คะแนนนะครับ ส่วนตัวเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ยังมองว่าเชลซีวันนี้ขุมกำลังดูดีกว่านะในการเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ เชลซีเนี่ยมีเกมรุกที่ดีนะครับหลังจากที่ผ่านมา12เกมพวกเขาถลุงประตูคู่แข่งไปแล้ว20กว่าประตูนะเฉลี่ยแล้ว2ประตูนะถือว่าเกมรุกของเชลซีเนี่ยดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมามากๆนะจากฤดูกาลที่ผ่านมานะฉะนั้นแล้ววันนี้ความได้เปรียบตกอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีครับมองว่าวันนี้เชลซีจะมี3แต้มนะครับคู่ที่2ครับติดดาวเลือกเชียร์ในฝั่งของเชลซีในคู่ที่2ครับไปลุยกันต่อกับติดดาวปิดท้ายในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับนอกจากลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคุณผู้ชมครับด้วยการเปิดตัวครับข้อแม้วันนี้ลิเวอร์พูลต้องการ1ประตูครับเปิดตัวมาที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่ที่ 0.5 นะครับบ่อน้ำอยู่ที่น้ำล้นๆเลยนะครับ 0-0.5 นะครับหรือว่าปอปาบ่อน้ำอยู่ที่ 0.79 นะครับผู้เสมออยู่ที่ 3.60 นะครับกดลิเวอร์พูลชนะอยู่ที่ 2.06 นะครับกดทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะอยู่ที่ 3.09 นะครับ over score อยู่ที่ 3 ช่วงตัวนะครับต้องการถึง4ประตูนะครับสำหรับ over score นะครับมาดูผลงานครับคุณผู้ชมครับผลงานคู่นี้ที่เจอกันมาจาก5เกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ5เกมให้หลังในการเจอกันมานะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเสมอกันไปถึง2เกมเลยไม่ว่าจะเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลหรือว่าเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตามนะครับ5เกมนะครับแมนซิตี้ได้ชัยมา2เกมลิเวอร์พูลได้ชัยมา1เกมเสมอกันไป2เกมนะครับในขณะที่ด้านของผลงานครับลิเวอร์พูลผลงานชัดเจนอยู่แล้วนะครับผลงานจาก10เกมที่ผ่านมานะครับพวกเขาได้ชัยไปถึง9นะครับหลุดเสมอไปแค่เกมเดียวยังไม่แพ้ใครนะครับจาก10เกมรวมทุกรายการนะคุณผู้ชมนะ10เกมนะครับรวมทุกรายการนะครับได้ชัยเหนือ มาดริดมานะครับในเกมล่าสุดในฟุตบอลรอบคัดเลือก UCL นะครับก็ถือว่าแก้แค้นได้สำเร็จนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับในขณะที่ทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานสวนทางแบบชัดเจนนะครับ5เกมที่ผ่านมาของซิตี้นะครับยังกู่ไม่กลับนะครับพวกเขาแพ้ไปถึง4เสมอไป1นะครับยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับสำหรับลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับส่วนด้านของผลตารางคะแนนนะตอนนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับ1นะครับแมนซิตี้อยู่อันดับที่2นะครับลิเวอร์พูลแข่งไปแล้ว12ได้ชัยมา10เสมอ1แพ้ไป1นะครับแมนซิตี้นะครับแข่งไป12ได้ชัย7นะครับเสมอ2แล้วก็พ่ายแพ้ไป3นะครับขุมกำลังวันนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับมองกันที่แท็กติกอย่างเดียววันนี้ความได้เปรียบตกที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลและฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมาค่อนข้างดีค่อนข้างแรงนะครับฉะนั้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับจากใจเลยนะครับวันนี้ผมเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับเต็ม 100% นะครับวันนี้เด็กหงนะครับสาวกหงแดงลิเวอร์พูลร่วมใจเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยกันติดตามในคู่ที่3ไป เชียร์ทางด้านของลิเวอร์พูลครับและนี่ก็คือ 3 คู่ติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนวันที่ 1 ธันวาคมนี้ครับคุณผู้ชมครับมีอะไรกันบ้างเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมครับคู่ที่ 1 ครับให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับด้วยข้อแม้ 0.5-1 ครับต้องการ 1 ประตูเพื่ออิ่มครึ่ง 2 ประตูเพื่ออิ่มเต็มครับมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับในค่ำคืนนี้ส่วนในคู่ที่ 2 ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้ต้องวัดกันที่แท็กติกล้วนๆครับคุณผู้ชมครับมองแล้วเนี่ยนะครับความได้เปรียบตกอยู่ที่ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเชลซีและพวกเขาทำได้ดีกว่าด้วยครับคุณผู้ชมครับเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ 3 แต้มจะตกอยู่ในบ้านของเชลซีครับเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเชลซีในคู่ที่ 2 ครับส่วนในคู่ที่ 3 ครับวันนี้ครับบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดูแล้วครับคุณผู้ชมครับรูปเกมเนี่ยนะครับก็น่าจะสู้กันแบบสูสีครับสู้กันด้วยเทคนิคครับคุณผู้ชมครับไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบครับคุณผู้ชมครับแต่ความได้เปรียบตกอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลอยู่เล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับด้วยรูปเกมและด้วยผลงานครับคุณผู้ชมครับยังคงเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่านะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับสาวกลิเวอร์พูลวันนี้นะครับดูแล้วเชียร์สบายหน่อยครับให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของลิเวอร์พูลในคู่ที่3ครับและนี่ก็คือ 3 คู่ติดดาวหน้าช่องนาเชียร์ประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับส่วนใครที่อยากจะได้เพิ่มเติมครับคุณผู้ชมครับแนะนำเข้ามาอยู่ในกลุ่มครอบครัวของไทม์แอนฟิลด์นะครับมีมากมายกว่านี้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการนะครับตัวเน้นตัวอื่นๆนะครับรวมไปถึงกลุ่มนำฟุตบอลสดครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับติดตามไทม์แอนฟิลด์ติดดาวกับฟุตบอลหน้าช่องหน้าเชียร์ครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับเล่นฟุตบอลอย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดีลาไปก่อนสวัสดีครับ